สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับ Shopkrabb อีกครั้งหนึ่งครับในรายการหุ้นปันผลนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะพาไปดูกันนะครับว่าอะไรนะครับที่เป็น 4 สาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้คนส่วนใหญ่นะครับหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเราเองก็ตามนะครับเจ๊งจากหุ้นนะครับหรือขาดทุนหนักๆจากหุ้นนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะจากที่ผมทำการวิจัยนะครับจะเรียกว่าการวิจัยก็ไม่ถูกนะครับจากการที่ได้คุยกับนักลงทุนหลายๆคนนะครับหรือว่าเจอเพื่อนๆรอบตัวนะครับเจอญาติพี่น้องนะครับที่เคยลงทุนในตลาดหุ้นมาก่อนนะครับก็ได้พูดคุยได้สัมภาษณ์กันนะครับแล้วผมก็สรุปออกมานะครับได้เป็น4สาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยเจ๊งจากหุ้นนะครับแล้วผมเชื่อว่านะครับถ้าเรานะครับเลี่ยงนะครับการทำ4สาเหตุนี้ได้รับรองครับว่าพอร์ตการลงทุนของพวกเรานะครับหรือการลงทุนในตลาดหุ้นของเราเนี่ยจะเติบโตขึ้นนะครับแล้วออกมาเป็นผลกำไรพอร์ตเขียวๆกันอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับข้อที่1นะครับที่ คนส่วนใหญ่ที่เป็นสาเหตุทำให้เจ๊งจากหุ้นนะครับก็คือว่า เรา มักซื้อหุ้น ด้วยอะไรรู้ไหมครับ ด้วยหูครับ จริงไหมจริง ด้วยหูหมายความว่าอะไรหมายความว่าบางทีเราอาจจะแบบได้ยินจากใครมานะครับหรือว่าคนเพื่อนเราแนะนำมาว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้ดีนะตัวนั้นดีนะหรือเราฟังจากกูรูจากนักวิเคราะห์จากโบรกเกอร์จาก marketing ที่แนะนำเราแล้วบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้โอเคมากเลยตอนนี้ซื้อได้นะแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นเดี๋ยวมันจะนู่นเดี๋ยวมันจะนี่เดี๋ยวมันจะนั่นห <laughs> รือว่าจะอี้จะเออจะอั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเหตุการณ์แบบนี้แหละนะครับลองย้อนกลับไปดูได้นะครับมีหุ้นตัวไหนบ้างในพอร์ตเรานะที่เราเคยซื้อเก็บเข้ามานะแล้วปรากฏว่าทุกวันนี้ยังขาดทุนอยู่และด้วยเหตุผลการซื้อคือเราแค่เชื่อคำพูดนะครับหรือคำบอกกล่าวของใครบางคนเท่านั้น นะโดยที่เราไม่ได้ทำการวิเคราะห์ด้วยตัวเอง นึกออกไหมนี่เป็นสาเหตุหลักเลยนะครับเท่าที่ผมเจอนะ ส่วนใหญ่เลยนะ คน ขาดทุนจากหุ้นที่โบรกเกอร์นะครับหรือหุ้นที่ ข่าวออกหรือกูรูนักวิเคราะห์ต่างๆแนะนำนะครับ นะซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าเป็นสัดส่วนอยู่ประมาณสัก 80% ได้เลย นะครับ จากเพื่อนหรือคนรู้จักนะครับที่แนะนำมาแล้วลงทุนแล้วเจ๊งนะผมมองว่าประมาณแบบ 10-20% เท่านั้นเองอะนะน้อยมากแต่ส่วนใหญ่มาจากข่าว หรือว่า สื่อที่เราเห็นกันเนี่ยแหละ นะครับเพราะฉะนั้นนะถ้ารู้แบบนี้แล้วหมายความว่าอะไรครับข่าวกับสื่อทำให้เราขาดทุนอยู่ที่ประมาณ 80% ได้เลยนะครับส่วนใหญ่นะข่าวส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อถือมากนะครับฟังหูไว้หูนะครับไม่ใช่ซื้อหุ้นด้วยหูไม่งั้นคุณเจ๊งอย่างแน่นอนโอเคไหมนะครับอ่ะมาดูข้อที่2สาเหตุข้อที่2นะครับก็คือ มันก็จะสัมพันธ์กับข้อแรกหน่อยนะก็คือว่าเราอ่ะมักไม่อ่าน งบการเงิน นะครับ ก่อนซื้อหุ้น จริงปะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยงบการเงินคืออะไรยังไม่รู้เลยนะครับโอ้ใช่ครับหลายคนน่ะบางทีเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยยังไม่รู้เลยครับว่างบการเงินเขาต้องดูกันยังไงหรือแม้กระทั่งว่างบการเงินไปเปิดดูที่ไหนจริงไหมนะครับอ้าวผมให้ลายแทงไปนะครับ search ไปเลย www.set.or.th นะครับ search เข้าไปเลยครับสนใจหุ้นตัวไหนนะครับ search เข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยมันจะมีมุมบนขวามือหรือมุมบนซ้ายถ้าเรา search ในมือถือนะมันจะเขียนคำว่าเหมือนเป็นรูปแบบแว่นขยายนะครับแล้วก็เขียนคำว่า quote Q U O T E นะครับ get quote หรือตรงเนี้ยนะครับตรงเนี้ยให้เราใส่พิมพ์ชื่อหุ้นที่เราสนใจลงไปอย่างเช่นสมมุติเราสนใจอะไรบ้างเราสนใจ AOT สมมุติหุ้นสนามบินนะครับก็พิมพ์ไป AOT แล้วกด enter นะครับพอกดเสร็จ ช็อตนี้ต่อมาให้เลื่อนไปดูตรงที่คำว่างบการเงินนะครับมันจะมีช่องนึงเขียนไว้ลองหาดูในหน้านั้นเขียนว่างบการเงิน slash ผลประกอบการ นะครับไอ้นี่แหละครับหน้านี้เขาเรียกว่างบการเงินนะครับเราไปดูซะหน่อยกำไรบริษัทเท่าไหร่รายได้บริษัทเท่าไหร่หนี้สินทรัพย์สินเท่าไหร่โอเคไหมปันผลเท่าไหร่นะครับ PE เท่าไหร่ PBV เท่าไหร่เนี่ยไปดูสักหน่อยนะครับถ้าคุณได้อ่านงบการเงินบ้างอย่างเช่นสมมติคุณไปเปิดดูแล้วปรากฏว่าเฮ้ยบริษัทที่คุณสนใจหรือบริษัทที่เราถืออยู่ในพอร์ตเนี่ยนะหุ้นที่เราถืออยู่ในพอร์ตเนี่ย ปรากฏว่าผลประกอบการเป็นครับขาดทุน5ปีติดเลย ยังน่าถือไหมครับ เราอยากถือไหมครับบริษัทที่ขาดทุน5ปีติด นะเราอยากเข้าไปซื้อไหมครับมันก็ไม่อยากซื้อถูกไหม ครับเราอยากไปเป็นหุ้นส่วนของเขาครับโอ้เราเห็นเลยเฮ้ยบริษัทนี้เจ๋งมากเลยขาดทุน5ปีติดขอเป็นหุ้นส่วนหน่อยตลกไหมครับ ซุปเปอร์ตลกนึกไหมเพราะฉะนั้นนะครับการอ่านงบการเงินบ้างนะครับไปเปิดดูสักนิดนึงไม่ได้ยากอะไรเสียเวลา2นาที3นาทีเองนะครับมันจะทำให้เราอะ มีความรู้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างน้อยอาจจะไม่ได้แบบเต็ม 100% นะแต่อย่างน้อยคุณก็ขึ้นมา 30-40% นะแล้วเราก็ไปศึกษาเรื่องอื่นๆเพิ่มนึกออกไหมครับการไม่อ่านงบการเงินก่อนซื้อหุ้นซุปเปอร์อันตรายอันตรายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าทำโอเคไหมอ่านงบสักนิดก่อนที่ตัดสินใจจะซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมานะครับมาดูสาเหตุหลักข้อที่3ที่ทำให้คนส่วนใหญ่เจ๊งหุ้นก็คือ นอกจากไม่อ่านงบแล้วนะครับ ไม่เช็ค กราฟหุ้น นะอีกต่างหากนะครับหลายคนบอกเฮ้ยอ่านงบการเงินพอแล้วใช่ไหมผมบอกยังไม่พองบการเงินทำให้เราเห็นครับว่าหุ้นตัวนั้นเป็นหุ้นที่คุณภาพดีหรือไม่ดีอย่างไรกำไรหรือขาดทุนอะไรยังไงนะครับมูลค่ามันเท่าไหร่ปันผลมันเท่าไหร่อันนี้เราจะสามารถรู้ได้จากงบการเงินแต่ การที่คุณไม่เช็คกราฟก่อนเข้าซื้อ อาจจะทำให้คุณทำไมครับ นี่เลยตัวแดงเลยครับ ติดดอย นะหรือเข้าไปซื้อหุ้นตอนแพงได้ หลายคนบอกให้ดูกราฟดูไม่เป็นดูยากจังเลยดูยังไงผมบอกไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ให้คิดแบบง่ายๆ หุ้นนะครับมันขึ้นลงเป็นภูเขาอย่างนี้ครับนี่ นะคำถามคือจุดไหนคือจุดที่เราควรเข้าซื้อ จุดไหนคือจุดที่เราควรขายครับ เมื่อไหร่ลงต่ำ ก็ซื้อสิถูกไหม buy ลงต่ำ buy ขึ้นไปสูง sell ขึ้นไปสูง sell ลงต่ำ buy ขึ้นสูง sell ลงต่ำ buy เห็นไหมครับ แค่นี้ดูเหมือนง่ายนะ แต่จริงๆไม่ง่ายอย่างนี้นะ แต่ผมอยากจะบอกว่าที่ทำให้เราส่วนใหญ่อะดูกราฟ หรือว่าหลายคนอาจจะไม่ได้เช็คกราฟในการลงทุนมาก่อนเลยนะครับ มันทำให้เราติดดอยสูงมากนะครับ เพราะเราบางทีเราไม่ดูเลยว่าณวันนี้จุดที่เราเข้าซื้อมันเป็นจุดที่ควรหรือเปล่า ผมแนะนำแบบนี้นะครับ เวลาเช็คกราฟหุ้นแล้วจะทำให้คุณโอกาสผิดพลาดแล้ว error น้อยที่สุด คือ time frame ใหญ่ หมายความว่าคุณต้องดูหุ้นใน time frame month ก่อนนะ แล้วค่อยไล่มาเป็น week หรือมันจะเป็น day ก็ตามนะครับ แต่สำหรับคนที่จะลงทุนหุ้นปันผลลงทุนระยะยาว ผม recommend ที่ time frame month หรือมากสุดคือ week day อย่าไปดู โอเคไหมเขียนอธิบายให้ลึกหน่อยแล้วกันนะครับ หุ้นเนี่ยมันจะมีขึ้นฟ้าบขึ้นแล้วก็ลงฟ้าบปั๊บอย่างนี้ อันนี้คือในภาพใหญ่ ตรงเนี้ย range ตรงเนี้ยคือ 10 ปีนะครับ นี่คือภาพใหญ่ของผม นะ แต่ในภาพเหมือนถ้าเรา scope ลงมาแค่กรอบแค่นี้ครับ เราจะพบในเนี้ยมีไงอีก นะ มันจะมีภาพเล็กซ้อนอยู่นะครับ อย่างเช่นมันจะมี ปั๊บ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 ลงอย่างนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพใหญ่ได้ แล้วจุดที่เราเข้าซื้อเป็นไงครับ นี่จุดที่เราเข้าซื้อปังปัง ปัง โอกาสพลาดน้อยไหมครับ พลาดน้อยถูกไหมแต่ถ้าเราดูใน time frame week สีน้ำเงินเนี่ยคือ time frame week นะ แล้วเรามาเข้าซื้อตรงแถวนี้โอเคไหม พอโอเคอยู่ ซื้อตรงฐานทุกครั้งอ่ะอย่าไปซื้อตรงยอดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูภาพใหญ่ก่อน เราจะเห็นว่าโอเค ตอนนี้ต่ำนะ ต่ำนะ เราซื้อได้ถูกปะแต่เมื่อไหร่ขึ้นมาสูงแถวนี้ทำไงครับ ไม่ควรซื้อแล้วไง ขึ้นมาสูงแถวนี้อีกยิ่งมาทำสูงมากๆเป็นไงครับ ไม่ควรซื้อแล้ว แบบนี้มันก็จะลดความเสี่ยงในการที่เราจะติดดอยหุ้นแต่ละตัวลงไปได้ พอเห็นภาพไหมครับนะลองไปเปิดกราฟเล่นๆดู ซึ่งถามว่ากราฟใช้อะไร เว็บไซต์อะไรใช้โปรแกรมอะไร มันมีหลายอย่างมาก แต่ basic ที่สุดคือ สิ่งที่เรียกว่าเจ้าสตรีมมิ่งนี่แหละนะครับ เปิดดูในแอปสตรีมมิ่งของเรานะครับ ในเว็บไซต์นะครับ ในพอร์ตเข้าโบรกเกอร์อะไรไปเรียบร้อย ล็อกอินไปเรียบร้อยนะครับ มันจะมีเจ้าสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่นะครับ แล้วบนหัวมันนะครับ มันจะเขียนว่า technical นะครับนี่แหละมันจะทำให้เราเห็นกราฟนะครับไปใช้ตัวนี้เทคนิคใน Streaming ใช้ง่ายสุดแล้วนะครับเราจะใช้ eFin ใช้ Aspen ใช้อะไรก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าแนะนำว่าเจ้า Streaming เนี่ยใช้งานง่ายที่สุดนะครับนะลองไปเปิดกันดูนะครับแล้วปรับเป็น time frame 1M ใหญ่นะไม่ใช่ 1M เล็กนะไม่ใช่นะครับ 1M ใหญ่นะครับมันจะออกมาเป็นกราฟ time frame มันให้ถ้าเป็น 1W มันคือกราฟ time frame week นะครับ1 day 1D มันคือกราฟ time frame day เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้ใช้ time frame มันก่อนมากสุดคือ time frame week นะครับสำหรับการลงทุนระยะยาวนะไม่ใช่สำหรับการเทรดระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งคุณเห็นภาพใหญ่ของการลงทุนมากได้เท่าไหร่โอกาสขาดทุนน้อยมากครับรับประกันครับนะโอเคมาดูข้อที่4ที่เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เรา เจ๊งหุ้นนะครับก็คือ คุณ รัก หุ้น มากเกินไป นี่ บางคนน่ะ นะผมบอกอย่างนี้ครับบางคนน่ะรักหุ้นยิ่งกว่ารักลูกอีกนะ บางคนรักหุ้นยิ่งกว่ารักครอบครัวยิ่งกว่ารักเพื่อนฝูงรักสังคมเราอีกนะครับผมบอกว่าเราอย่าไปรักหุ้นครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหุ้นมันเกิดมาจากระบบที่เรียกว่า ทุนนิยมถูกไหม เพราะฉะนั้นทุนนิยมไม่มีเรื่องความรักนะครับฟังให้ดีนะคือเราต้องเข้าใจเกมเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราจะเอาทุนนิยมมาใช้ในทุกอย่างในชีวิตไม่ใช่นะแต่เราต้องเข้าใจว่าเกมเนี้ยเขาเล่นกันอยู่ในระบบของทุนนิยม นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงทุนแบบทุนนิยมนึกออกปะแต่ถ้าโลกของเราแห่งความสวยงามมันมีความเมตตามีความอบอ้อมอารีมีความเสียสละมีคุณธรรมมีจริยธรรมมีศีลธรรมมีทุนนิยมประกอบถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ทุนนิยมอย่างเดียวในชีวิตไม่ได้ โอเคไหมครับเราต้ององค์ประกอบหลายๆอย่างร่วมกันในโลกเราแต่ถ้าในโลกของการลงทุน ทุนนิยม 100% หรือ 100% เพราะฉะนั้นคุณใช้ความรักในหุ้นเหล่านี้ไม่ได้ครับ นะหลายคนรักหุ้นมากเกินไปผมบอกลูกศิษย์ในคอร์สออนไลน์หรือในคอร์ส ICP Plus ทั้งหมดเนี่ยทุกคนอยู่เสมอว่า เรา อย่ารักหุ้นครับเพราะหุ้นไม่เคยรักเรานะ จริงป่ะ เราจะรักหุ้นตัวนั้นมากแค่ไหนแต่หุ้นเหล่านั้นไม่เคยรักเรานะครับบทมันจะร่วงมันก็ร่วงเละเทะบทมันจะขึ้นมันก็ขึ้นใจหายถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอย่าไปรักมันเลยครับ เราอย่าไปยึดติดกับว่าหุ้นตัวนี้เราเคยซื้อเคยขายทำกำไรได้ตั้งหลายรอบ นะเพราะฉะนั้นเราจะเล่นตัวนี้มันตลอดไปผมบอกอย่าทำแบบนั้นนะเพราะอะไรเพราะยิ่งคุณซื้อขายหุ้นตัวนั้นๆตัวเดิมซ้ำๆแล้วมาทำกำไรให้คุณหลายรอบมากเท่าไหร่ มันมีโอกาสที่อะไรครับที่หุ้นเหล่านั้นจะขึ้นไปสุดเทรนด์แล้วหลังจากนั้นมันจะร่วงลงถ้าคุณหนีไม่ทัน โอกาสขาดทุนมหาศาลไหมครับมหาศาลครับอย่างที่ผมบอกหุ้นมันมีขึ้นมีลงถูกไหมแต่ถ้าปรากฏว่าเฮ้ยตอนนี้คุณซื้อโอ้คุณทำกำไรได้เรื่อยๆเลยแล้วพอไปถึงจุดพีคอ่ะคุณทำกำไรได้ซ้ำกันประมาณสัก5รอบ6รอบ คุณจะรู้สึกว่าหุ้นตัวเนี้ย คือหุ้นแบบ ที่ดีที่สุดในชีวิตฉันแล้วอะแล้วแบบมันทำเพราะมันทำกำไรให้กับเรามหาศาลมากตัวอื่นไม่เคยดีแบบนี้เลยมีตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่ดีกับเรา เชื่อผมเถอะครับเมื่อไหร่ที่คุณไปรู้สึกถึงจุดนั้นปั๊บ แล้วคุณยังคง take action แบบเดิมหมายความว่ายังคงซื้อขายหุ้นตัวนี้อยู่ตลอด สุดท้ายนะครับ มันจะร่วง และไอ้ผลตอบแทนที่คุณเคยได้กำไรมาทั้งหมดก่อนหน้านี้ บางทีขาดทุนด้วยการลงทุนหลังจากนั้นแค่ไม้เดียว นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักลงทุนหลายๆคน นะครับไม่ใช่แบบเป็นแค่เรื่องเล่านะมันคือเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นแม้กระทั่งตัวผมเองผมก็เคยเจอนะครับคือสิ่งเหล่านี้ผ่านมาหมดแล้วนะครับเลยเอามาเล่าให้ฟังได้ไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งหุ้นที่คุณซื้อขายทำกำไรได้หลายรอบมากเท่าไหร่ คุณยิ่งควรหนีออกจากมันให้ไกลมากเท่านั้นเพราะมันมีโอกาสที่มันจะขึ้นไปถึงจุดพีคจุดยอดแล้วนะครับมีโอกาสที่มันจะขึ้นไปจุดยอดแล้วเพราะคุณซื้อขายตรงนี้ได้ตลอด นึกออกปะมันเป็น upside อ่ะมันเป็นขาขึ้นอ่ะยังไงคุณก็ทำกำไรได้ง่ายแต่เมื่อไหร่มันเป็นขาลงสิ คุณลอง take action แบบเดิมนะครับ พอร์ตเละนะครับ พอร์ตเละจริงๆนะเตือนไว้ก่อนนะครับก็ไม่อยากให้หลงผิดพลาดไป ในกับดักเหล่านี้กันนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอย่ารักหุ้นมากเกินไปครับหรือไม่รักหุ้นเลยยิ่งดีนะครับสำหรับผมนะ หุ้น เป็นแค่เครื่องมือครับ เครื่องมืออะไรครับผลิตเงิน นะครับผมไม่เรียกว่าหุ้นเป็นมนุษย์หุ้นเป็นคนนะไม่มีจิตวิญญาณครับหุ้นเป็นแค่เครื่องมือที่ผลิตเงินคอยทำกำไรให้เงินของเรามันงอกเงยเท่านั้นเองเมื่อไหร่มันขึ้นไปแพงนั่นคือจุดที่เราขายเมื่อไหร่ลงมาถูกอีกครั้งนั่นคือจุดที่เราซื้อ ง่ายๆแค่นี้ครับไม่มีเหตุผลอื่นไม่มีความชอบไม่มีความรู้สึกเข้าไปในหุ้นใดทั้งสิ้นเมื่อคุณสามารถดึงความรู้สึกความรักความชอบออกจากหุ้นได้เมื่อไหร่ นั่นต่างหากครับที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการลงทุนได้เร็วมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับก็นะ หวังว่าสาเหตุสำคัญ 4 ข้อนี้นะครับที่ผมอธิบายให้พวกเราฟังในคลิปนี้นะครับกลับไปย้อนฟังได้หลายๆรอบก็ได้นะขอให้มันเป็นประโยชน์และให้พวกเราท่องจำให้ขึ้นใจนะครับถ้าคุณสามารถเลี่ยง 4 สาเหตุสำคัญนี้ได้รับรองครับว่าโอกาสที่คุณจะเจ๊งจากตลาดหุ้นนะครับหรือผิดพลาดกับการลงทุนหรือขาดทุนหนักๆจากการลงทุนเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็อยากฝากไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับเนื้อหาด้านการลงทุนที่เป็นหลักการเป็นหลักวิชาการเป็นหลักที่เล่ามาจากประสบการณ์จริงแบบนี้นะครับกดติดตามกด subscribe นะครับทางช่อง YouTube ทั้งทาง Facebook ด้วยนะครับใน Channel ที่ชื่อว่า Shopkrabb นะครับรับรองครับว่า องค์ความรู้ในการลงทุนของคุณจะเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับมีอีกหลายคลิปมีอีกหลาย EP เลยนะครับที่ผมทำออกมาแล้วนะกลับไปย้อนดูได้ทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้น่าจะมีประมาณ 70 กว่า EP แล้วนะครับไปย้อนดูได้เลยในปี 2021 เท่านั้นนะแต่มันยังมีคลิปของปี 2020 ของปีที่แล้วอีกนะครับก็ไปย้อนดูได้นะครับรับรองว่าทุกคลิปคุณจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนนะครับก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ